ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทวงคืนโควต้าแชมเปี้ยนลีก หากแข่งลิเวอร์พูลควรดึงเสริมทัพ หลังพลาดการคว้าอันดับลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าภารกิจสำคัญของเจอร์เก้น คล็อปป์คือการพาลิเวอร์พูลจบอันดับท็อปโฟร์ของศึกพรีเมียร์ลีก หากแต่การจะประสบความสำเร็จตามเป้าได้หงส์แดงจำเป็นต้องเสริมทัพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แม้การคว้าอันดับ ห้า และได้สิทธิ์ลงเล่นถ้วยยูโรปาลีกจะถูกมองว่าเป็นปัญหาต่อการคว้าดาวเตะนามกระเดื่องก็ตามที อย่างไรก็ดีลิเวอร์พูลเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ หลังจากพวกเขาประกาศลอยแพพ่อค้าแข้งหลายราย ทั้งโรเบโต ฟีมิโน เจมส์ มิลเนอร์ นาบีเกตา และอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนแบบไม่มีค่าตัว แม้แน่นอนว่าพวกเขาได้ตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มาจากไบรตันเรียบร้อยแล้ว หลังล้มแผนฉุดจูดเบลลิงแฮมที่มีค่าตัวแพง แต่มันยังไม่มากพอที่จะทำให้หงส์แดงกลับไปลุ้นคว้าตั๋วแชมเปี้ยนลีก และนี่คือ ห้า นักเตะที่เรดแมชชีนสมควรดึงมาร่วมทีมให้ได้ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งก่อนลงสู้ศึกในซีซั่นหน้า มาร์ค เกฮี ยี่สิบสอง ปี เซนเตอร์ฮาฟ คริสตัลพาเลซ อย่างที่เห็นกันว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์กับเจอมาติปไม่ใช่เด็กหนุ่มแล้ว แถมโจโกเมสยังคงสร้างความน่าสงสัยในเรื่องฝีเท้าไม่เลิก ด้วยเหตุนี้ลิเวอร์พูลจึงน่าจะเซ็นสัญญากับเกฮี ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่อำลาเชลซีไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซที่สำคัญถึงขณะนี้ปรากหลังผิวสีมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยแล้ว มันจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีพัฒนาการที่น่าสนใจ อีบัน เฟรสเนดา สิบแปด ปี แบ็คขวา เลเยา บายาโดลิด สร้างชื่อเป็นกองหลังดาวรุ่งในลีกยุโรปได้แล้ว และตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมดัง ทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิล และบาร์เซโลนา ลงเล่นในลาลิก้าไปแล้ว ยี่สิบสอง นัด และโชว์ฟอร์มได้อย่างเตะตาแม้จะไม่อาจช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการตกชั้นได้ มีค่าฉีกสัญญาย้ายทีมได้ในราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น หากต้นสังกัดตกชั้น ลิเวอร์พูลจึงน่าสอยไปเป็นตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ที่สร้างชื่อได้ดีกว่าในการเล่นเกมรุก เกเฟนตูราม ยี่สิบสอง ปี มิดฟิลด์ตัวรับ นีส ลูกชายอีกคนของลียงตูราม อดีตขุนพลทีมชาติฝรั่งเศส กลายมาเป็นที่รู้จักของแฟนบอลจากการลงเล่นในลีกเมืองน้ำหอมไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ นัดแม้ลิเวอร์พูลจะตกเป็นข่าวกับมานูโกเน่เช่นกัน แต่อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์ฮาฟของถิ่นแอนฟิลด์ระบุชัดว่าอยากให้ตูรามย้ายมาที่เมอร์ซีไซด์ ผมจะแฮปปี้มากหากเขาจะย้ายมาที่นี่ และผมจะดูแลเขาเอง โกนาเต้เอ่ยเมื่อไม่นานมานี้ และที่สำคัญการเป็นทายาทของตูรามเช่นเดียวกับมาคุส พี่ชายดาวยิงซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เช่นกัน สามารถการันตีได้ว่าเขาได้ ดี เอ็น เอ มาจากคุณพ่อคนเก่งเต็มเป่า กาบี้เวกา ยี่สิบเอ็ด ปี กองกลาง เซลตา ไม่เพียงลิเวอร์พูลเท่านั้นที่มีข่าวพัวพันกับเจ้าของฉายาเบบี้กากาแต่เชื่อกันว่าเชลซีเป็นทีมตัวเต็งที่จะได้เข้าไปร่วมทัพ ขณะที่แมนเต็ดกับนิวคาสเซิลก็แอบเหล่ดาวรุ่งรายนี้ กระนั้นก็ดีไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์เลยในเมื่อเวก้ามีผลงานสอยตะข่ายซีซั่นที่ผ่านมามากถึง สิบเอ็ด ประตู ได้รับการยกย่องว่ามีพรสวรรค์สูง และปั้นเกมได้อย่างไหลลื่นจึงเชื่อได้เลยว่ากองกลางลิเวอร์พูลจะลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ หากได้สตาร์สเปนิชมาประสานงานร่วมกับตูรามและแม็กอลิสเตอร์ อย่างไรก็ดีหากเรดแมชชีนดึงเวก้ามาร่วมสังกัดได้ คนที่มีสิทธิ์หนาวๆร้อนๆมากที่สุดน่าจะได้แก่เคอร์ติสโจนนั่นเอง เฟเดริโก เคียซ่า ยี่สิบห้า ปี ปีกซ้ายปีกขวายูเวนตุส ในแง่ของเกมรุกลิเวอร์พูลไม่เคยลดการให้ความสำคัญในจุดนี้ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องหมายการค้าของสโมสร และในเมื่อฟีมิโนบอกลาทีมไปแล้วหลังหมดสัญญา เกมรุกทางกราบซ้ายของหงแดงจึงต้องการการเติมเต็ม ขณะเดียวกันเคียซ่าถูกแชร์ว่าหวังย้ายออกจากทีมม้าลายเพื่อสอหาความท้าทายใหม่ด้วย เขาจึงน่าจะอยู่ในสายตาของคล็อป ในวัยเบญจเพสดาวยิงอิตาเลียนยังรอการผงาดขึ้นสู่จุด top peak ของฟอร์มการเล่น แถมไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าตัวกระหายแสดงให้เห็นว่าเขาคือหนึ่งในตัวรุกชั้นยอดของลีกยุโรปในเวลานี้ ลิเวอร์พูลปาดหน้าแมนยูเต็งคว้าแข้งบาเยิร์นเสริมทัพซัมเมอร์ มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับไรอันกราเวนเบิร์ชดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกเพื่อตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวกำลังให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นกัน สื่อดังของอังกฤษอย่างมิลเลอร์เปิดเผยว่าทั้งทีมหงแดงและปีศาจแดงต่างให้ความสนใจ อยากได้ลายเซ็นของแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ในตลาดซัมเมอร์ หลังจากที่นักเตะแสดงความต้องการขอย้ายออกจากถิ่นอาริอันอารีนาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาล กราเวนเบิร์ชย้ายมาจากอาแจ็กเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมเสือใต้ได้ทำให้เขาต้องออกมาเคลื่อนไหวเพื่อหาทางย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ รายงานแจ้งว่าลิเวอร์พูลกำลังผลักดันอย่างหนักเพื่อให้การเซ็นสัญญากับสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีให้ลุล่วงไปด้วยดี ในขณะที่เอริกเทนฮากซึ่งเคยร่วมงานกับแข้งรายนี้มาแล้วที่อาแจ็กซ์ก็อยากได้ตัวมาร่วมทีมเช่นกัน แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานความคืบหน้าออกมาอย่างชัดเจน สำหรับเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นเพิ่งเปิดตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน และพวกเขาต้องการเร่งปิดดีลกองกลางอีกอย่างน้อยหนึ่งราย ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะเปิดทำการโดยนอกจากในรายของกราเวนเบิร์ชแล้ว ยังมีข่าวกับเกเฟนตูรามของนีสอีกคนด้วย ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเฮอร์เบิร์นไฮเนอร์ประธานของบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าไรอันกราเวนเบิร์ชจะได้ลงเล่นมากขึ้นในฤดูกาลหน้า ตามรายงานของลิเวอร์พูลเอ็กโค นักเตะดัตช์ได้รับการจับตามองจากทีมชั้นนำในยุโรป หลังจากย้ายมาอยู่ในอาริอันส์อารีนาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ไม่ได้โอกาสลงสนามมากนัก และตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูล บาเยิร์นเอาชนะเรอัลมาดริดและหลายทีมในพรีเมียร์ลีกในการคว้าตัวเขาประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เรือไม่ขาย หงแจมพี่เสือหวังคว้าวอลเกอร์ เดลิเมลสื่ออังกฤษพูดข่าวลิเวอร์พูลเข้าร่วมกับไบเยิร์นมิวนิกแสดงความสนใจไคล์วอลเกอร์ฟูลแบ็กตัวเก่า แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ต้องการขายให้ใครทั้งนั้น กำลังพยายามเจรจาสัญญาใหม่ วอลเกอร์วัย สามสิบสาม ปีอนาคตไม่แน่นอนภายหลังโดนเป๊ป กวาร์ดิโอลา drop เป็นสำรองในนัดชิงแชมเปี้ยนลีก ขณะที่สัญญาของเขาเหลือแค่ สิบสอง เดือน เสือใต้ภายใต้โทมัสทูเคิลวางวอลเกอร์เป็นเป้าหมายสำคัญ และกำลังเจรจาคว้าแข้งทีมชาติอังกฤษด้วยราคา สิบห้า ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้สื่อเยอรมันอ้างว่าวอลเกอร์ต้องการย้ายไปยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกา แต่ล่าสุดรายงานฝั่งอังกฤษระบุ ตัวนักเตะหวังที่จะอยู่กับเรือใบต่อไป ฝั่งแมนซิตี้ไม่มีความต้องการขายนักเตะเช่นกัน เปิดเจรจาสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อย โดยฤดูกาลที่ผ่านมาวอลเกอร์ยังคงมีบทบาทสำคัญลงเล่น สามสิบเก้า นัดทุกรายการ ช่วยทีมสร้างประวัติศาสตร์ทริปเปิลแชมป์ ขณะเดียวกันปรากฏชื่อลิเวอร์พูลคืออีกหนึ่งผู้ให้ความสนใจ เพื่อเพิ่มการแข่งขันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาเพื่อนร่วมชาติ ฤดูกาลก่อนซิตี้ปล่อยราฮิมสเตอร์ลิงไปเชลซีและขายทั้งกาเบรียลเชซุสกับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกให้อาร์เซนอล อย่างไรก็ตามรายงานระบุเพิ่มเติมคราวนี้อาจจะเป็นเรื่องยากที่ได้เห็นซิตี้ยอมเสียวอลเกอร์ให้คู่แข่งร่วมพรีเมียร์ลีก แถมคู่แข่งในดีลอย่างบาเยิร์นยังเสนอโอกาสเล่นแชมเปี้ยนลีกซึ่งลิเวอร์พูลไม่มี โรมาโน่แชร์แข้งลิเวอร์พูลช่วยสโมสรโน้มน้าวจูดเบลลิงแฮมก่อนย้ายซบเรอัลมาดริด ฟาบริโซโรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลได้พยายามอย่างเต็มที่ในการโน้มน้าวจูดเบลลิงแฮมให้ย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่เปิดตัวกับเรอัลมาดริดเมื่อสัปดาห์ก่อน หงแดงตกเป็นข่าวต้องการตัวกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว โดยยกให้แข้งรายนี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพซัมเมอร์ แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ต้องถอนตัวเนื่องจากไม่สามารถสู้ค่าตัวที่ทีมเสือเหลืองตั้งเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามโรมาโน่ได้ออกมาพูดถึงช่วงก่อนที่เบลลิงแฮมจะตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริด โดยเขาเผยว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้พยายามช่วยต้นสังกัดในการโน้มน้าวแข้งรุ่นน้องให้ย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์หลายครั้ง ในช่วงที่ทั้งคู่ติดทีมชาติอังกฤษด้วยกันเมื่อซีซั่นก่อน ผ่านทางเว็บไซต์คอร์ทออฟไซด์ แน่นอนว่าเบลลิงแฮมเป็นคนที่ถูกพูดถึงในเรื่องของการโดนทาบทามจากผู้เล่นจากสโมสรอื่น เมื่อเขาพูดถึงการเปิดตัวกับเรอัลมาดริดเมื่อสัปดาห์ก่อน จริงๆแล้วเขาได้ตัดสินใจว่าจะย้ายไปเรอัลตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว เป็นเรื่องปกติที่ผู้เล่นพยายามโน้มน้าวนักเตะทีมชาติคนอื่นๆ หรืออดีตเพื่อนร่วมทีมให้ย้ายตามเข้ามา มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่เบลลิงแฮมนั้นตัดสินใจอย่างชัดเจนไปแล้ว นักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเออร์ลิงฮาแลนด์ทั้งคู่เคยมีการพูดคุยเรื่องอนาคตของเบลลิงแฮม แต่มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ และไม่ใช่จุดชี้ขาดสำคัญอะไร ที่นักเตะจะตัดสินใจย้ายหรือไม่ย้าย โรมาโน่กล่าว สั่งแบน สี่ ปี แฟนบอลถอยใส่เสื้อล้อเลียนฮิลส์โบโล แฟนบอลปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดที่สวมเสื้อล้อเลียนโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโลในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ถูกลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลา สี่ ปีเรียบร้อย เจมส์ไวท์วัย สามสิบสาม ปีจากวอร์วิก ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัว ก่อนสารภาพผิดกับศาลหลังสวมเสื้อแข่งยูไนเต็ดสกรีนคำว่า เก้าสิบเจ็ด not enough เป็นข้อความในเชิงข่มขู่หรือใช้ความรุนแรง ระหว่างเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ข้อความดังกล่าวหมายเลข เก้าสิบเจ็ด อ้างอิงถึงจำนวนผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมที่มีกองเชียร์ลิเวอร์พูลเสียชีวิตในสนามเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ล่าสุดศาลร่วมมือกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ได้สั่งห้ามแฟนบอลปีศาจแดงห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลา สี่ ปี และปรับเงิน ขณะที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สั่งห้ามเข้าร่วมในการแข่งขันของสโมสรอย่างไม่มีกำหนด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ